อยู่กินกับสามีมาค่ะเป็นเวลา10
อืม
ปี
ค่ะ
มีลูกด้วยกัน3 คนนะคะคนโตของหนูอายุ10 ขวบส่วนคนเล็กอะค่ะเป็นฝาแฝดเพิ่งจะ6
อ๋อ
เดือน
โอ้
อืม
เป็นแฝดด้วยค่ะ
แล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะหนูจับได้ว่าเขามีคนอื่นแต่เขาบอกหนูว่าเขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้วจริงๆหนูก็เชื่อค่ะพี่เพราะว่าในใจหนูคือหนูอยากให้ลูกหนูมีพ่อ
อืม
หนูอยากให้รักษาคำว่าครอบครัวของเราไว้
ค่ะ
ก็ทนมาเรื่อยๆจน เมื่อไม่กี่สัปดาห์ประมาณสัปดาห์2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ หนูจับได้อีกว่าเขามีคนอื่นอีก
Club Friday. รักพังแต่ยังฝังใจ
พอดีหนูอยากจะเริ่มเรื่องว่าหนูอยู่กินกับสามีมาค่ะเป็นเวลา10
อืม
ปี
ค่ะ
มีลูกด้วยกัน3 คนนะคะคนโตของหนูอายุ10 ขวบส่วนคนเล็กอะค่ะเป็นฝาแฝดเพิ่งจะ6
อ๋อ
เดือน
โอ้
อืม
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะหนูจับได้ว่าเขามีคนอื่น
อืม
อืม
แต่เขาบอกหนูว่าเขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้วจริงๆหนูก็เชื่อค่ะพี่เพราะว่าในใจหนูคือหนูอยากให้ลูกหนูมีพ่อ
อืม
หนูอยากให้รักษาคำว่าครอบครัวของเราไว้
ค่ะ
ก็ทนมาเรื่อยๆจน เมื่อไม่กี่สัปดาห์ประมาณสัปดาห์2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ หนูจับได้อีกว่าเขามีคนอื่นอีก
อืมคนเดิมไหม
เป็นคนละคนกับคราวที่แล้วเหรอคะ
อันนี้หนูไม่มั่นใจเลยค่ะว่าเป็นคนเดิมหรือว่าเป็นคนใหม่
อ๋อค่ะ อืม
อ๋อ
อืม
ค่ะเอจ๋านิดนึงตอนที่หนูจับได้หนูจับได้จากอะไรอะ
ค่ะแล้วที่ หนูเช็คโทรศัพท์สามีค่ะแล้วหนูเห็นคลิปความสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อ
อืม
โอ้อันนี้ปฏิเสธยากแล้วจะบอกว่าคิดมากก็ไม่ได้แล้วอะค่ะเออมันยากจะไม่
อืม
ใช่
คิดแล้วล่ะอืม
แล้วเขาว่าไงคะพอเราจับได้อีกทีหนึ่ง
มันชัดมาก พอครั้งนี้ค่ะหนูจับได้โดยการที่ หนูเจอถุงยางอนามัยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เขาก็ตอนแรกเขาก็ยังไม่ยอมรับนะคะ
ค่ะ
เขาก็ปฏิเสธตลอดแต่หนูก็ไม่เชื่อจนหนูเหมือนกดดันเขา เขาก็เลยยอมรับขึ้นมาว่า เขามีจริงๆ
อืม
เขาพูดกับหนูว่า คนฝั่งเขาบอกให้หนูว่าเปิดใจ เพราะว่าฝั่งนั้นน่ะเขายังรับได้เลย
อืม
เอ้า
อ้าว
ทำไมหนูถึงรับไม่ได้
อะไรคือแนวเทียบเนาะ แบบบางทีแบบ
อืม
<chuckles> พี่งงจริงๆเลยค่ะเนี่ยคนมาใหม่เขายังได้เลยทำไมเธอถึงมา
งงในวิธีคิด
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไงคะ
แล้วทีนี้ หนูตอนแรกหนูตัดสินใจแบบคนคนนี้ที่หนูจับได้ล่าสุดอะค่ะหนูตัดสินใจแน่วแน่เลยว่า หนูเลิกแน่หนูหย่าแน่เพราะว่าเราจดทะเบียนสมรสกัน
ค่ะ
แต่พอวันที่เขาจะเก็บเสื้อผ้าออกไปจากบ้านจริงๆอะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
หนูกลับ ร้องไห้อ้อนวอนเขา แทบตายเพื่อให้เขาอยู่
อืม อืม
หนูใช้เหตุผลของหนูว่า ถ้าคุณอยากอยู่กับลูกคุณอยากอยู่กับเรา คุณเลิกกับทางนู้นสิ
อืม
แล้วคุณเลือกเรา
ค่ะ
ถ้าคุณไม่เลือกเราอะเราก็หย่า
ค่ะ
แต่เขาไม่เลือกหนูค่ะเขาเลือกทางนู้น
อืม ค่ะ
เขายอมที่จะหย่ากับหนู
อืม ค่ะ
แต่เป็นหนูเองอะค่ะที่ทนไม่ได้ แล้วก็ยอมให้เขาอยู่
อืม
ซึ่งในการที่เขาอยู่ครั้งนี้เขาบอกหนูว่าเขาขอไปหา ทางฝั่งนู้นอาทิตย์ละ1 วัน
ค่ะ
หนูก็ยอมอีกค่ะ หนูยอมเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่พร้อมให้เขาไปหนูไม่รู้ว่า ถ้าวันข้างหน้าหนูไม่มีเขาหนูจะต้องเดินไปต่อยังไง ทุกวันนี้หนูมองหน้าลูกหนูได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆว่า แม่จะรักษาคำว่าครอบครัวได้อีกนานแค่ไหน
เอทำงานเองได้หรือเปล่าคะ
แม่จะ หนูยังไม่ได้ทำงานค่ะเพราะว่าหนูออกมาเลี้ยงลูกเลย
อ๋อแฝดแล้วแฝดสองแฝดลูกสองคนเกิด
อืม ค่ะ
ใช่
พร้อมกันน่ะ
ค่ะ
แต่อันนึงค่ะเอพี่อ้อยว่าคำว่ารักษาครอบครัวต้องเป็นการรักษาครอบครัวของทั้งสองฝ่ายร่วมมือกัน ถ้าเกิดบังเอิญหนูถามตัวเองว่าหนูจะรักษาครอบครัวได้อีกนานแค่ไหนแต่อีกฝ่ายไม่ได้ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ
และเชื่อไหมคะว่าวันนี้เขาอาจจะขอหนูอาทิตย์ละ1
อืม
วันเนาะแต่คนอีกฝั่งหนึ่งไม่มีวันพอใจแค่นี้เอถ้าหนูยอมนะ เขาจะรุกรานเข้ามาเรื่อยๆนึกออกใช่ไหมคะแล้วถ้าสามีหนูรักเขา
ค่ะ
มากกว่าเรา เขาก็จะปล่อยให้อีกคนหนึ่งรุกรานเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้อาทิตย์ละ1 วันมันไม่มีจริง
อืมค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าหนูถามตัวเองว่าแล้วหนูจะอยู่แบบนี้ไปได้นานแค่ไหนไม่มีใครตอบคำถามนี้ได้นอกจากหนู
ค่ะ
พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าไอ้คำว่ารักษาครอบครัวที่เอบอกว่าตั้งใจทำเพื่อลูกนั้นเนี่ยในที่สุดแล้วอ่ะลูกก็ต้องโตขึ้นไปทุกวันนะ แล้วเอจะบอกลูกว่าไงอะคะ
อืม
แม่รักษาครอบครัวนะลูกแม่ก็เลยยอมให้พ่อเขาไปมีอีกคนหนึ่ง
อืม
ความถูกผิดดีเลว เราจะสอนลูกเรายังไงนะคือพี่เข้าใจนะว่าหนูรักเขาโหอยู่กันเป็นสามีภรรยากันมาเป็นสิบสิบปีมีลูกมีอะไร ความรักพี่เข้าใจแต่ไม่รู้พี่ก็อยากจะให้เอรักตัวเอง
พี่ว่า
สักหน่อย
ตอนนี้หนูยังไม่สามารถฟันโชะออกจากชีวิตเขาได้หรอกค่ะแต่เอควรจะต้องมีพื้นที่ให้ตัวเองได้วางแผนอนาคตตอนที่ไม่มีเขาไว้ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะอืม
เพราะอย่างที่บอกนะ ต่อให้หนูยอมหรือไม่ยอม วันหนึ่งถ้าเขาจะไปเขาก็ไปอยู่ดี
ค่ะ
วันนี้เขาอาจจะแบบก็ได้อยู่ก็ได้ แต่พี่ไม่แน่ใจจริงๆค่ะอย่างที่บอกไงคะว่าถ้าเขามีคนอื่นที่เขารักมากกว่าอยู่แล้ว แล้วคนอื่นแน่นอนผู้หญิงทุกคนก็อยากจะเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวด้วยกันทั้งนั้นพี่ก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่าผู้หญิงอีกคนหนึ่งของเขาจะใจกว้างยอมให้เขาเป็นแบบนี้ไปได้นานสักแค่ไหนเพราะฉะนั้นพอถึงวันหนึ่งค่ะ ยังไงก็ตามคนจะไปก็คือจะไปอะเอหนูอาจจะดึงเขาไว้ได้แบบชั่วคราว แต่สุดท้ายแล้วว่าถ้าใจเขาไม่ได้อยู่กับเราอะเขาก็จะไปอยู่ดีแหละ
แล้วเขาก็จะอยู่แบบแกนๆอยู่แบบอ้าวก็อยู่ให้แล้วไงจะเอาอะไรอีก คราวนี้พี่ถึงได้บอกว่าเอก็ต้องมีแผน1แผน2 เหมือนกัน
สิ่งสำคัญที่สุดคือหนูต้องดูแลตัวเองและดูแลลูกให้ได้
ค่ะ
ตอนนี้หนู คนเดียวเลยอะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดหนูถึงรู้สึกว่าหนูดิ่งจริงๆช่วงที่หนู
ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาค่ะ หนูไม่อยากทำอะไรหนูได้แต่แบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็มองหน้าลูกลูกร้องก็อุ้มคุยกับลูกบ้างอะไรกับลูกบ้างแต่อย่างอื่นหนูไม่มีแรง
ถ้าเอรักลูกอะค่ะถ้าหนูบอกว่าหนูรักลูกอะ หนูต้องลุกขึ้นสู้เพื่อลูกอะเอ จริงๆถ้าหนูรักลูกจริงๆนะคะเพราะการรักลูกแล้วบอกว่าหนูก็เลยนั่งแบบเฉยๆกับพี่แล้วก็มองหน้าลูกไปแล้วหนูเอ้า ลูกยังต้องการ การพึ่งพิงคุณแม่อย่างรุนแรงมากเพราะเขามีพ่อที่ไม่รักเขาเลยอะ
อืม
พ่อที่พร้อมจะไปจากเขาตลอดเวลาแล้วถ้าแม่ก็ยังแบบไม่มีแรงจะดูแลเขาแบบนี้ แล้วเขาจะทำยังไงกับชีวิตบนโลกใบนี้ล่ะคะ หนูเป็นที่พึ่งเดียวของลูกตอนนี้เลยนะ
ล้มได้ต้องลุกให้ไวนะคะและอย่างที่บอกว่าวันนี้ต่อให้เงินเรายังต้องพึ่งพาเขาอยู่หนูอาจจะต้องคิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องหย่ากันจริงๆไม่รู้สิพี่รู้สึกว่าการมองโลกแง่บวกอาจจะเป็นการมองโลกแง่ร้ายแล้วรับมือเตรียมรับมือไว้ได้ก่อนว่ามันสามารถไปแตะเส้นนั้นได้นะต่อให้หนูอยากจะอยู่กับเขาอยากให้เขาเลือกหนูก็นี่ไงสิ่งที่หนูอยากอะไม่มีอะไรได้ดั่งใจเลยนะอยากให้เขาเลือกหนูตอนนี้เขาไม่เลือกหนูค่ะเขาเลือกทางนู้นใช่ไหมคะและสิ่งเดียวที่เขายังรู้สึกว่าแสดงความรับผิดชอบต่อลูกคือเงิน ได้เพราะฉะนั้นเราต้องแอบคิดไว้ก่อนว่าถ้าเกิดวันเกิดการหย่ากันจริงๆเขาจะต้อง มีเงื่อนไขในการเลี้ยงดูลูกขนาดไหน
เพราะหนูยังมีทะเบียนสมรสอยู่
ใช่ค่ะ
การตกลงหย่ากันโดยที่เขาต้องดูแลลูกขนาดไหนยังไงต้อง support เงินทองยังไงเป็นสิ่งที่หนูต้องตั้งสติแล้วพอถึงเวลาก็ต้องต่อรองให้ได้เพื่อลูก อันนี้พี่นั่นไปเลยนะว่าเอทำเพื่อลูกเถอะเพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าเอคิดว่าจะทำเพื่อลูกจริงๆนะคะหนูต้องคิดถึงอนาคตข้างหน้าแบบนี้ไม่ใช่ทำเพื่อลูกแบบดึงเขาไว้ค่ะดึงเขาไว้แล้วบอกว่านี่แหละคือเพื่อลูกดึงเขาไว้โดยที่เขาก็ไม่ได้รักเราและเขาก็ไม่ได้รักลูกด้วยอ่ะ แล้วหนูจะดึงคนหมดใจไว้ใกล้ตัว คนที่เจ็บปวดไม่ใช่หนูคนเดียวนะคะ ลูกที่โตขึ้นมาทุกวันด้วย
ค่ะเออ่อนแอได้แต่ตั้งเวลาในการลุกขึ้นมาต่อสู้นะคะ
ค่ะ
มีเรือลำนี้ของหนู มีหนูคนเดียวที่จะพายและพาทุกคนรอดค่ะ
ค่ะ
และเชื่อเถอะวันหนึ่งหนูจะตกใจว่าเฮ้ยพี่หนูทำได้จริงๆ
นะ เอาจริงๆผู้หญิงเราอะเอ
ค่ะ
เราแข็งแรงกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะแล้ววันนี้หนูกำลังอยู่ในจุดอ่อนแอพี่เข้าใจ แต่อย่างที่บอกใช้พลังความรักที่เรามีกับลูก ผลักตัวเองให้ลุกขึ้นมาให้ได้ ฉุดตัวเองให้ลุกขึ้นมาให้ได้นะ
อืม
เป็นกำลังใจให้นะคะเอนะ
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. รักพังแต่ยังฝังใจ